วะมีไอปอน
อะไรอ่ะ
คนที่ร้องเพลงอ่ะ
ร้องทั้งหมด
ไม่รู้พี่พิธีกรลืมสคริปต์อยู่
เด่นเด่นอาจจะเป็นสามสี่ห้าคนแต่ว่าสุดท้ายมันร้องกันทั้งหมด
นี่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 ลบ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 
มันเป็นเพลงสุดท้ายอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้
อืมก่อนเพลงรัก
ของยุติธรรมเออว่ามันล็อกตึกหมดนี่ว่า
ปักปัก ปักเสื้อมันแคบไปหน่อยนะ
คุณพร้อมหรือยังคะ
คือจากไปเปลี่ยนไปพร้อมกับเรา
อ่าโอเค โอเคได้แล้วหมดเวลาแล้วพร้อม อ่าทุกคน เอางี้นะเอางี้นะด้วยความที่โพสต์อิทมันเยอะพี่จะช่วยเราสองคน พอพี่บอกเริ่มเดี๋ยวเก็บไม้ให้ก่อนทีมงานเก็บไม้ให้เขาก่อนอ่าพอพี่บอกเริ่มเราพร้อมกันเลยจะได้ออกเร็วๆเออต่างคนต่างเอาของคู่เราออกเข้าใจนะ หรือว่าถ้าเกิดพี่ดูแล้วมันชุลมุนพี่อาจจะค่อยๆสลับให้คนหนึ่งยืนนิ่งๆแต่ตอนแรกเราพร้อมกันเลย
แล้วกูถ่ายใครอ่ะ
คุณจะเอาอันไหนออกก่อนก็เลือกได้เลยคุณจะเอาอันไหนออกก่อนคุณก็เลือกได้เลย
ใครอ่ะ
พร้อมนะ
พี่วิน
พร้อม
ที่มีแทน
เออเออเออใกล้ๆเออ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 มันต้องพร้อมคุณคุณเล็งซันนี่คุณเล็งอันไหนก่อน
คุณคุณพร้อมหรือยัง
แก้มเหรอแก้มเหรอ ปั๊บปั๊บคุณเล็งอันไหนปั๊บ คุณเล็งอันไหนนี่พี่ไม่ถ้าเขาเข้าแก้มเราฝั่งนู้นเราต้องเข้าฝั่งนี้เขา
เขาบีบว่าอะไรวะเนี่ย
ไม่งั้นมันจะชนกันหัวมันจะชนกันพร้อม สามสองหนึ่งไป โอ้โอ้อันต่อไปอันต่อไปเร็วเร็วซันนี่อย่าไปยอมซันนี่เร็วเร็วซันนี่ ซันนี่ขอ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  ขอเอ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 อตรงไหนอีกจะมียังมี เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมมันหมดเร็วจังวะ แม่ ทำไมมันหมดเร็วจังอ่ะ เอา เอา
ฉันนี่คอเอวแล้วหนึ่ง
โพสอิดรออะไรแปะสิเฮ้ยเอา เออเอา รออะไรเอาแปะเข้าไป ขอคือเอาแปะเข้าไป แปะที่จมูกของทั้งคู่ เออเออเอาเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่เอาเอาพอ เอาพอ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 เอาเริ่มไป
เลยหน้าน้อง
เร็ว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 
เลยหน้าน้องปังเลยอ้า
ทันนี้คุณปล่อยเขาลุกกันไปแล้วนะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโหโอ้โห โอ้โห เออพี่ว่าให้คู่นี้เขาชนะเหอะเขามาแรงหมดแล้วปรบมือ
เพราะระวังเขาเจอตื่นเจมมันไม่ใส่จริง
เก่งมาก
แบบ
เก่งจริงแล้วเร็วมากเพราะนั้นเราคงไม่ต้องหาผู้ชนะเพราะว่า
ไม่ได้ชมควายเบส แบบชมกันเอง
ลืมจับเวลาอีกแล้วพอดีไม่ต้องดูแล้วซีรีส์ตอนแรกที่ว่าถ้าจะเล่นขนาดนี้วันนี้ไม่ได้ดูแล้ว อี พี หนึ่งเอาปรบมือให้กับนักแสดงทั้งหกท่านด้วยครับ